إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผู้ชมที่รักขอรอครับช่วงที่สองนะครับกับเนื้อหาเข้มข้นนะครับเรื่องราวหลายแง่หลายมุมกับความดีงามนะครับในการเรียนรู้อิสลามร่วมกันครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับขอบคุณท่านผู้ชมที่รักของเราทุกท่านนะครับให้การสนับสนุนดูแลกับยาตีมนะครับด้วยดีเสมอมาเลยนะครับการสั่งซื้อสินค้าการบริจาคแล้วก็การสมัครเป็นสมาชิกและมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าครับโดยคณะกรรมการและท่านร้อยตำรวจเอกพรชัยพยศินและท่านผู้กองฟารุกนะครับตอนนี้คุรบันก็ยังยังมีอยู่นะครับก็ติดต่อทางมูลนิธิศรัทธาชนได้ในคณะกรรมการนะครับแล้วก็ทางยาตีมได้นะครับเดี๋ยวสักกุมุลโลกรอนกับพี่น้องทุกท่านเลยอ่ะนะครับอาจารย์มีหลายท่านที่รับชมอยู่ด้วยนะครับผม
ครับ ครับ อืม ใช่ ก็ใน Facebook Live นะครับของเยตีมทีวีนะ พี่น้องก็สามารถติดตามรับชมได้ตอนนี้
ครับผม
สิบสี่ สิบห้า ท่านละ ฮัมดุลิลละห์นะครับ เอ่อ ท่านแรกนะครับที่ทักทายมาก็คือคุณพี่ธรรมนูญพงษ์เพ็ญนะครับ บอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมครับ
อืม ครับวะอะลัยกุมุสสลามนครศรีธรรมราชชัดเจน
อะ ใช่ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ นครศรีธรรมราชชัดเจน
อัลฮัมดุลิลลาห์
อุ๊ย ไม่ได้ดูก็รู้เหรอ
รัฐธรรมนูญเนี่ยพอ
โอ้โห
สืบกันไปสืบมาเป็นญาติกัน
ตลาดแขกสิ
อ่าใช่ก็อยู่ตลาดแขกใช่นครศรีธรรมราชตลาดแขกอาหารอร่อยมากนะครับ
เออ เออ ไม่ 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 ไม่ได้ดูก็รู้ได้นะเนี่ยอาจารย์เนี่ยโอ้โห
นามสกุลพงเพนนะครับอย่างเงี้ยเป็นสามารถก็จะเป็นจากส่วนมากที่คลองสองต้นนุ่นเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าอาหารตระกูลก็จะอยู่แถวเนี้ยนะครับ
อ๋อ ก็คุณพี่ธรรมนูญก็จะเข้ามารับชม
ครับผม ครับผม
ตลอดนะ
ครับ
อ่า ไม่ใช่เฉพาะรายการเรานะ
ครับครับผม
หลายๆรายการของของ
อัลฮัมดุลิลละห์
ของยาตีมเนี่ยท่านก็จะมารับชมนะครับ
ครับผม อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ก็ฝากพี่ธรรมนูญกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับ คุณสุมนทรานะครับ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับครับ
วะบะเราะกาตุฮ์ อิหม่ามนิวัฒน์โพบางมาแล้วนะครับ
มาชาอัลลอฮ์ครับ
อ่า คุณอิลลียีนนะครับ ก็รับชมด้วยนะครับ
ครับผม
ก็พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์
อ่าแล้วก็ทักทายกันมาได้ว่าพี่น้องรับชมอยู่ที่ไหน
ครับผม
อย่างท่านอิหม่ามนิวัฒน์โพบางเนี่ย
ครับผม
อันนี้ก็เป็นที่ทราบกันดี
นี่ บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์นี่ฟุตบอลจังหวัดบุรีรัมย์นี่เขาใช้ได้นะ
<laughs> นะ อ๋อ
<laughs> ใครจะเป็น เอฟซี แฟนบอลนี่อ่า
อ๋อ
อ่าออกกำลังกายออกกำลังไม่ใช่เล่นบอลนะคือออกกำลังกายเล่นบอลมีหลายระยะ
ครับผม <laughs>
<laughs> คือออกกำลังกายคือเตะฟุตบอลนะครับประมาณนั้นครับผม
อ่าอ่ะมาอีกหนึ่งท่านนะครับคุณวุ
ครับผม
คุณวุดานัยนะครับ ผมอ่านถูกไม่รู้นะ อ่า ขอมาอัพด้วยนะ บอกอัสสลามุอะลัยกุมครับวะอะลัยกุมุสสลาม
ครับวะอะลัยกุมุสสลาม
วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
อ่ะ ก็พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
นะครับ ครับผม
สุเหร่าแดงอากาศดีครับ
โอ้สุเหร่าแดงเสรีไทยสองใช่ไหมจ๊ะสุเหร่าแดงจะมีสามที่นะเท่าที่ทราบสุเหร่าแดงเสรีไทยมัสยิดยามยามียามียะตุมุสลิมีนนะครับเป็นสุเหร่าแดงปัจจุบันอิหม่ามมุฮัมมัดเป็น
อ่า
อิหม่ามสุเหร่าแดงดารุนอาบิดีนบางบัวทอง
อืมอืม
อิหม่ามกอฮาร์นะครับ
อ่าอ่า
และก็มีสุเหร่าแดงอีกสุเหร่าแดงที่ท่าอิฐ อ่ามีหลาย
อ๋อมีมีหลายอ่า
นะครับสุเหร่าแดงแต่สุเหร่าแดงจะมีมุสลิมินที่สุเหร่าแดงที่สุขาสองเนี่ยนะครับเสรีไทยเนี่ยเมื่อก่อนเขาทาสีแดงอาจารย์
อ๋อเลยเรียกสุเหร่าแดง
มัสยิดเรียกสุเหร่าแดงติดปากกันมา
อืมมีสีเขียวมีสีสุเหร่าเขียวก็มีสุเหร่าแดงก็มี <laughs> มีสุเหร่าขาว
สุเหร่าเขียวก็มีสุเหร่าขาวมีสุเหร่าขาวแล้วเรียก อ่านะครับอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> ก็ดีการจะสักกุมแล้วก็รอยครับพี่น้อง
เอออันนี้สุเหร่าขาวใช่ไหม
ครับอันนี้สุเหร่าขาว
อ๋อโอเค
นุ่งสุเหร่าแดงนี่มีสุเหร่าเขียวอีกนะสุเหร่าเขียวก็ที่บางบัวทองนะ
เออ เออ จ้ะแต่จริงๆมีชื่อหมดนะ
อ่าเป็นที่ตั้งชื่อกันใช่ไหม
อ่ามีชื่อหมดนะแต่ว่าที่เขาเรียกเป็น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 ชื่อเป็นที่รู้จักกัน
อืมครับผมขออนุญาตพอสุเหร่าเอาไม่มีมีหลายท่านเข้ามาอีกนะ
อ่าหมดแล้วฮะมีแล้วฮะ
อ่าครับครับผมชอบขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับดารุณอบิดีนบางบัวทองนะครับหมู่เจ็ดตำบลละหารเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมชื่นชมอิหม่ามกอฮาร์ขออนุญาตเอ่ยชื่ออิหม่ามนะครับอิหม่ามกอฮาร์เนี่ยท่านเป็นอิหม่ามที่ลงพื้นที่เองนะ
อ๋อ
สอนหนังสือเอง
อ๋อ
สอนหนังสือเองแล้วลูกศิษย์นักเรียนที่เรียนพระดุอิน ทุกท่านเลยท่านบอกว่าบนเวทีเวทีงานแต่ละครั้งแต่ละปีของมัสยิดเนี่ย ให้อนุญาตให้เฉพาะกับนักเรียนและก็เรื่องศาสนาเท่านั้น
อืม
ไม่มีไม่ไม่ไม่เอาใครขึ้นไปจะเป็นที่รู้กันเป็นที่รู้จักแต่ท่านท่านก็ทำรณรงค์และได้ผลนะ
อืมอืม
ท่านไม่เอาเรื่องอื่นเข้ามาใครที่จะมานู่นนี่นั่นทั้งหลายท่านบอกไม่ต้องไม่เอาถ้าจะมาในงานก็มา
อืม
แต่ไม่ให้ขึ้นไปเวทีบอกเวทีนี้เป็นเวทีให้กับเยาวชน
อืม
ให้เยาวชนในโรงเรียนได้มีความสามารถแล้วก็ได้บริจาคเยอะทุกแต่ละปี
อ๋อ อืมฮัมดุลิลละ
ยามกะฮะได้ผมผมผมชื่นชมมากนะครับชื่นชมท่านมากเลย
ก็เป็นเวทีให้เยาวชนโดยเฉพาะในในในชุมชนนั่นแหละ
ใช่ อ่าในชุมชนนั่นแหละได้แสดงศักยภาพ
ได้ มีการแสดงศักยภาพนะ
ใช่นะครับ
อ่าเราจะเรียกว่าเป็นการทดสอบ
อ่าครับผม
อ่าดูซิว่าเด็กเนี่ยมีความกล้าไหมจริงๆนะเด็กเนี่ยไอ้เรื่องผมว่าเรื่องการปฏิบัติน่ะไม่ยากหรอก
ใช่ ครับผม ครับใช่
แต่กล้าไหมล่ะ เอาไม่ต้องอะไรมากเอาคุตบะห์เนี่ย
อืม ใช่
ให้อ่านกันเนี่ยก็อ่านกันได้ไม่ยากหรอกเราให้ขึ้นไปบนมิมบัรของจริงสิล่ะ
ครับผม <laughs> ก็แรกๆจะสั่นๆนะ
มันสั่น
<laughs> ครับผม
ฉันฉันยังสั่นเลย
ใช่ไหมแรกๆนะเราโอ้จะพูดอะไรดียังไงอะไรแบบ
ใช่ เออ อาจารย์เนี่ยเหรออาจารย์
อืม
อาจารย์ให้ที่บ้านเนี่ยนะ
ครับผม
เสียงนี่ยังก็ อิหมัมที่นู่นอิหมัมมุลลานู่น
อืม
ที่ที่อะไรนะ
ฮะ
ที่มักกะห์นู่น
ครับไปดู
พอพอออกไมค์ของจริงที่สุเรานะ
อืมประมาณละ
ประมาณลืม
ครับที่สุเหร่าแดงอย่างที่ว่ามีวิทยุสุเหร่าแดงด้วยนะครับที่เหมือนกับเขาจะมีวิทยุชุมชนมีการเรียนการสอนตลอด
เออ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันนี้ชื่นชมในเรื่องดีๆนะครับที่เป็นตัวอย่างดีๆครับผมอาจารย์ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกมานะครับว่าเป็นสุเหร่าแดงตรงไหนบอกว่าแต่ว่าบอกสุเหร่าแดงอากาศดี
ครับ ครับ อัลฮัมดุลิลละครับ
นะอาจารย์ก็เลยได้ชะเราะห์เลยว่ามันมีกี่ที่
มีหลายที่อัลฮัมดุลิลละครับล้วนแล้วแต่มีอายุนานๆนะร้อยบางทีบางที่แบบว่าไปอายุร้อยปีเนี่ยนะครับผมอาจารย์ครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวเรา
อืมมาดูกัน
มาเข้าเรื่องนะครับต่อนะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องนิดนึงว่าในในละหมาดเนี่ยเป็นที่รู้กันเลยว่า
ครับผม
การพูดนะครับโดยเจตนาเนี่ย
ครับ
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องละหมาดนะ
ครับ ครับผม
อ่าอ่านฟาติฮะห์นี่เขาไม่ได้ว่าพูดในละหมาด
ครับครับ
อันนั้นเขาเรียกว่าการอ่านในละหมาด
อืมใช่
ถ้าพูดเนี่ยสมมติผมละหมาดอยู่ผมก็บอกอาจารย์
ครับ
รถได้มาใหม่หรือเปล่าเนี่ยทำไม
แม่ดูดี
สี ละหมาดอยู่นะเนี่ยไอ้เงี้ยเสีย
เราก็จะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้สลับใจก่อนก็หันไปทักอันนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
หันไปทักก็ไม่ได้ เออคือเวลาตักบีรตุนอิหรอมปั๊บเนี่ย
<laughs> ครับผม อืมทุกอย่าง
จบละอ่าการพูดคุยการอะไรไม่มีละ
จบแล้ว กะลามสุดท้ายคำพูดสุดท้ายจากนั้นต้องเป็นการสรรเสริญอัลลอฮ์นะทั้งหมดแล้ว
ใช่อ่าเพราะนบีสอนเลยนะบอกว่าถ้าถ้าละหมาดแล้วเนี่ยตะฮรีมูฮาเนี่ยข้อห้ามต่างๆในละหมาดจะเริ่มตอนตักบีร
ครับผม ครับ ครับผม ครับครับ
และตะฮลีนเมื่อจะ
ครับ
พูดได้เนี่ยต้องให้สลามก่อน
ใช่หลังจากนั้นจะว่าอะไรก็เชิญ <laughs> ครับผม
อ่าคุณจะคุยอะไรก็ว่ากันไป อ่าแต่ว่าตอนละหมาดอย่าคุยกันนะ
ครับผม
ขอให้ในละหมาดเนี่ยมีการอ่านกุรอานมีการสรรเสริญอัลลอฮ์การ
ครับผม
การกล่าวศอลาวาตนบีเพราะในละหมาดก็ครบหมดเลยนะ
ครับผม ครับ
มีอ่านกุรอานใช่ไหมมีการกล่าว
อืมครับผมขออนุญาต
ตัสบีฮ์
ครับ
สรรเสริญอัลลอฮ์
ครับผม
มีขอมีดูอาในละหมาดด้วย นะ
ครับผม
หลายๆบทเนี่ยเป็นดูอา
อืม
ที่เราอ่านร็อบบิฟิลลีร็อบบิฟิลลีเนี่ยตอนนั่งระหว่างสอนสุญูเนี่ยในดูอานะ
ครับ เป็นดุอา ครับผม
ขออัลลอฮ์อภัยโทษขออัลลอฮ์อภัยโทษ
อืม
ในบทอัตตะฮิยาเนี่ยก็เป็นการขอดุอาให้กับอิบาดิสซอลิฮีนคนซอและห์ทั้งหมดเลย
อืมซอและห์ ครับแล้วเขาก็ขอให้กับเราด้วย
ใช่
ต่างคนต่างขอ
อ่าแล้วก็มีศอลาวาตนบีเห็นไหม
ครับรวมไปถึงนบีอิบราฮิมเลยเป็นต้นตระกูลกันเลยแหละครับผม
อ่าใช่หมดเลยนะนบีอิบรอฮีมนบีมุฮัมมัด
ครับผม
ฉันถึงบอกว่าพอละหมาดเนี่ยก็คือข้อห้ามที่เกี่ยวกับเรื่องดุนยาเนี่ยก็จะ
อืม
หมดละไม่อ่าเป็นเป็นข้อห้ามที่เข้ามาใช้ละ
ครับ ใช่ อืม
อันนี้ปรากฏว่า
ครับผม
คนคนนี้เขายังไม่รู้ไงเขาเพิ่งมาจากทะเลทราย เออ
นะฮะครับผม
ก็มาละหมาดอยู่ข้างรอซูล
ครับ
มีคนคนหนึ่งจาม จามเนี่ยอนุญาตให้กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ค่อยๆได้เพราะอัลฮัมดุลิลละห์ยังเป็นการสรรเสริญอัลลอฮ์อยู่
อืม อืม แต่ไม่ต้องไม่ต้องลั่น
อ่าไม่ไม่อย่าดังนะ
ไม่ไม่ต้องดัง
ค่อยได้
ให้ตัวเองได้ยินประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้น
ครับผม
แต่คนที่จะรับว่ายัรฮัมุกัลลอฮ์เนี่ยยัรฮัมุกัลลอฮ์เป็นการขอดุอาให้กับอีกคนนึงซึ่งอันนี้มันนอกละหมาดแล้วไง
ครับผม ครับผม
เหมือนกับขอดุอาให้กับ เอ่อให้กับอาจารย์ที่อยู่ข้างๆเนี่ย
ครับผม
เหมือนเป็นการโต้ตอบกันละ
ครับผม
เขาก็มองเขาก็หันมามอง คนที่จามมันที่กล่าวฮัมดุลิลละห์เนี่ยหันมามองใครล่ะมามองนี่แหละมุอาวิยะห์นี่แหละ
ครับผม ครับผม
นะบินบินตี้ฮากัมเนี่ยมอง มองเนี่ยจนกระทั่งเป็นสำนวนอาหรับนะอาจารย์ต้องต้องต้องอธิบายนิดนึงเป็นสำนวนอาหรับเขาบอกว่า
ครับ ครับ
เอาตาเนี่ยเขาเรียกว่าตาเนี่ยมันถลึงตามอง
ตามองแต่ตาแบบขมึงทึง
อ่าถลึงถึง
ขมึงทึงใช่ไหมขมึงทึงเออน่าน่ากลัว
เออ ตาน่ากลัวจะเอาเรื่องอ่ะ
ขมึงทึงหน้าตาขมึงทึงหรือขมึงทึงประมาณนี้ภาษาไทย
ประมาณเนี้ยนะคือมองเอาเรื่องแน่นอน
ครับผมเป็นภาษาไทยครับผม
ถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกสายตาผู้ใหญ่นะ
ครับผมสายตา
คืออีกนิดนึงอ่ะโดนโดนบ้องหูแน่ <laughs> ประมาณเนี้ย
ตาเขียวมาเลย
ตาเขียวมาเลยเนี่ย
อะไรประมาณนั้นครับผม
เออ จนกระทั่งฉันเนี่ยคิดในใจเลยนะว่า
อืม
แม่ของฉันน่าสงสารยิ่งนักที่ได้สูญเสียฉันไปแล้วนี่สำนวนอาหรับ
คือกำลังจะโดน <laughs> คือไม่รอดแน่งานนี้ใช่ไหม
ไม่รอดไม่รอดตรงนี้ก็คือหายนะแก่ฉันแล้วเขาก็แปลมาให้นะ
อืม ครับ
สำนวนตรงนี้ก็คือ พูดยังไงซวยแล้วฉันหายนะแล้วตอนเนี้ย
ครับ
คือสำนวนเขาบอกว่า
อะไรจะเกิดขึ้น
แม่ของฉันแม่ของฉันน่าสงสารยิ่งนักที่ได้สูญเสียฉัน อันนี้สำนวน
อืม ครับผม
คือจะตายแล้วเนี่ย เอาตายกันเลยเนี่ย
ครับครับ
นะ
ครับผม
เออก็คือหายนะแล้ว
อืม
มีอะไรผิดพลาดหรือไงทำไมถึงต้องถลึงตาใส่ฉันขนาดนี้ด้วย
ครับผม
อ่าพวกเขาก็จึงใช้มือตบไปที่ต้นขาของพวกเขาอ่าคนที่ไม่ใช่แค่คนเดียวนะหลายคนเลยนะ
อื
พอคนคนนี้กล่าวยะทามุกัลลอฮ์ในละหมาดเนี่ยหลายคนก็แสดง
ม ครับ
การไม่พอใจที่พูดออกมาในละหมาด
ครับผม ทุกคนได้ยินไงนะ <chuckles> ครับ
นะได้ยินได้ยินเขากล่าวดังเลย
ครับผม
เมื่อเมื่อฉันเห็นว่าพวกเขากำลังส่งสัญญาณฉันก็จะเงียบฉันก็เงียบเลย นิ่งแหละ
ครับ
รู้แล้วว่า
เอาแล้ว
<laughs> ว่าเกิดอะไรแน่นอน
ระหว่างก่อนจะสลามมันคงใจตุ้ม ๆต่อมๆครับผม
อ่า ทั้งที่ฉันเนี่ยต้องการจะได้คำตอบจากพวกเขามากว่าทำไมถึงต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วยต้องมองฉันแบบนี้ด้วย
อืมรู้สึกอายไหมเนี่ยอืม ครับผม
แต่ฉันก็ต้องบังคับตัวเองให้เงียบเอาไว้เพราะละหมาดอยู่
ครับ
พอละหมาดเสร็จแล้ว
โอ้โฮ งานเข้าแล้วทีนี้
อือหือเมื่อกี้แหละแต่แค่แค่สายตาไม่พอแล้ว
งานมาชุดใหญ่
งานมาชุดใหญ่เลย
อืม
ท่านรอซูลเนี่ยศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นอิหมัมใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
ก็หันมา จึงกล่าวว่า ฉันขอ เอาพ่อฉันแม่ของฉันเป็นพลีทานเพื่อท่านอันนี้เป็นสำนวนอีกแล้ว
ครับผม
คือมันเป็นสำนวนอาหรับนะพี่น้องไม่ต้องไป
ครับ
ใส่ใจอะไรมาก
ครับ
ฉันเนี่ยไม่เคยคือกำลังจะบอกว่า เอ่อที่ฉันพูดมาเนี่ยมันคือเรื่องจริงนะว่าเนี่ยฉันเนี่ยไม่เคยพบเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
อืม
ป๋ามะฉันรับประกันได้
<chuckles>
ตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่เนี่ยก็บอกเนี่ย
นิสัยใจคอของฉันไม่ได้อา
ประมาณเนี้ยตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่เนี่ยไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ครับผม
อันนี้ภาษาไทยเรา
ครับ
อ่าเคยไหมเวลาเขาเรียกเรื่องที่มันเป็นครั้งแรกในชีวิตเป็นเรื่องที่ไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ยเขาก็จะมีสำนวนว่าตั้งแต่ฉันออกมาจากท้องแม่เนี่ยฉันยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
ครับผม ครับ เหตุการณ์แบบนี้เลย ยังไม่เจอเรื่องแปลกๆครับผม
แปลกๆแบบนี้เลยอ่า ฉันไม่เคยพบครูคนใดที่ดีไปกว่าท่านรอซูลมาก่อนเลย
อัลลอฮุอักบัร อืม
เพราะท่านนบีของเราเนี่ยไม่ได้ตำหนิต่อว่าฉันเลย
ดีใจ ครับ อืม แล้วทำไม <chuckles> ทำไมฉันต้องเกิดอายเหลือเกินใช่ไหม
ใช่
ครับผม
ตาที่มองมาเนี่ย ไม่ได้มองเหมือนความรู้สึกเหมือนเมื่อกี้ที่คนข้างๆที่มองเลย
อืม ครับผม
นะ
อืม
หรือจะแสดงท่าทีที่จะทุบตีฉันเลย
นบีอ่อนโยนแหละนะอ่อนโยนครับผม
อ่อนโยนมากนบี อ่อนโยนนะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ทำให้ฉันรู้สึกนะ
ครับ
อับอายต่อผู้คนเลยคือนบีเนี่ยไม่เคยทำให้ฉันรู้สึกอับอายต่อผู้คนตำหนิหรือจะแสดงอาการที่จะตบตีฉันเลย
ครับ ครับผม ท่าทีครับผม
ท่านเพียงแค่กล่าวว่า โอ้เอ่อ โอ้มุอาวิยะห์เอ๋ยในละหมาดนั้นเนี่ยไม่ไม่ควรมีหรือไม่ต้องมีคำพูดที่เกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์อยู่ในละหมาดนะ
อืม
มันมีเพียงแค่การกล่าวซุบฮานัลลอฮ์
ครับ
อัลลอฮุอักบัรและการกล่าว และการอ่านกุรอานเท่านั้นนบีหันมาสอน
เท่านั้น นี่เป็นการสอน
และ ใช่
ที่ ที่แบบดีอะนะ ประมาณนี้ครับ
อืม
ให้กำลังใจด้วยนะครับ
คือคือตรงเนี้ยกำลังจะนำเรียนกับพี่น้องว่า ท่านนบีสอนมูอาวิยะห์บินติฮากัมเนี่ย ด้วยความนุ่มนวลด้วยมารยาทที่สวยงามเพราะ มูอาวิยะห์ไม่รู้
ใช่ก็สู้ก็เพิ่งทราบว่าท่านเพิ่งมา
ก็ก็เพิ่งเข้ามาจากทะเลทราย
เพิ่งเข้ามาเพิ่งจะวางม้าวางคาราวานไม่สักก่อนหน้านี้เองใช่ไหมครับผม
ใช่ เออไอ้ก่อนไปยังคุยกันได้
ใช่
พอกลับมาแล้วหุกลมเปลี่ยนแล้ว
อืม ครับก็นี่ไงถึงถึงต้องต้องดูต้องดูดูก่อนอย่าผลีผลามไป
เออ
ด่วนสรุปอะไรนะมากมายครับผม
ใช่ นะ
ครับอาจารย์
อ่าอันนี้ก็คือ เอ่อเรื่องของอะไรนะเรื่องของการเตือนการบอกของคนที่ที่ที่ไม่รู
ครับ ที่ไม่รู้ด้วยกับมารยาทที่ดี
้ อืม
และกับตัวอย่างของท่านนบีการละหมาดตอนหลังมาก็
อืม
ก็รูปแบบการปฏิบัติก็คือนี่ที่สิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เนี่ยอาจารย์ครับท่านผู้ชมครับอัลลอฮ์ทรงรักบ่าวของพระองค์นะค่อยๆนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนกระทั่งหัวใจของบรรดา ซอฮาบะห์เต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาแล้วทีนี้อะไรมาที่เป็นเรื่องของหลักการรับหมดเลยอาจารย์ครับขออนุญาตพูดถึงเรื่องเรื่องของการไม่พูดคุยในละหมาดนะครับ
อืม ครับ
จริงๆแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่ลักษณะของเรื่องของเรื่องเดียวหมวดเดียวกับเรื่องละหมาดก็คือแต่มีมีการเดินได้ คือการตะวาฟ
เดินได้
อ่าตะวาฟนี่ก็เปรียบเสมือนกับการละหมาด
<laughs> อ่าใช่ใช่
มันเปลี่ยนเป็นรูปมาเปลี่ยนรูปแบบเป็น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 ไม่ได้ยืนลักษณะเท่านั้นฉะนั้นในเรื่องของการตะวาฟเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงที่จะไปทำฮัจญ์นะครับท่านพุทธเจ้ามีเรื่องเรื่องหนึ่งน่าสนใจครับเรื่องของตะวาฟนะครับคือเป็นสิ่งที่ถึงแม้จะอนุญาตให้พูดคุยกันก็ตามผมไปเจอเรื่องหนึ่งน่าสนใจก็คือท่านอุรวะห์บินซูเบรเนี่ยซึ่งเป็นหลานหลานของท่านหญิงอัสมานะครับ
ครับครับ ครับครับ อืม
เป็นลูกของท่านซูเบรซูเบรเป็นอวานซูเบรเป็นอวานก็เป็น
อ่าท่านหญิงอัสมาบินติอบูบัก
ครับ อ่า
บินติอบูบักลูกลูกสาวสิ
ใช่ครับ ลูกสาว
เป็นพี่พี่สาวของท่านไอชาอ่า
พี่สาวของท่านหญิงอาชาครับและท่านอุรวะห์เนี่ยประวัติของท่านน่าสนใจแต่ส่วนหนึ่งนะครับในที่น่าสนใจก็คือขณะที่เดินตะวาฟเนี่ย
อ่า
แล้วปรากฏว่าท่านมีความพึงพอใจกับลูกสาวของท่านท่านอาลีบินฮุเซน ซึ่งเป็นหลานของท่านนบีหลานเหลนของท่านนบีอาลีบินฮุเซนเนี่ยเป็นครอบครัวของท่าน ชื่ออาลีนะแต่บินฮุเซนก็หมายความว่าลูกของท่านฮุเซนก็มีชื่ออาลี
อ๋
อยู่ด้วยอาจจะพบเนี่ย
อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ก่อนนะ
ครับผม
ก็อาลีเนี่ยมีลูก
ครับครับผมคือฮัสซันกับฮุเซนรออันซัยยิดุชบาบครับผม
ฮัสซันฮุเซน แล้วก็ ฮัสฮุเซนเนี่ยก็มีลูกอีก
ครับผม ก็ชื่ออาลี
ชื่ออาลีอีก
ชื่อเหมือนกับ
พ่อเออปู่
คุณพ่อกับชื่อชื่อชื่อเหมือนกับปู่
อ่าเป็นชื่อเดียวกับปู่ใช่ไหม
นี่ ชื่อใช่ชื่อชื่ออาลีชื่อเดียวกับปู่นะครับเป็นลูกของท่านฮุเซนนะครับ
อาลี ใช่
ซึ่งมันสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าขณะที่ตอวาฟสองสองท่านตอวาฟท่านอุวาแล้วก็ท่านฮุเซนตอวาฟเนี่ยไปขอลูกสาว
อ่า
ขอลูกสาวท่านอาลีบินฮุเซนบอกฉันมีความต้องมีรู้สึกจะทาบทามลูกสาวของท่านนะ
อืม
ก็ระหว่างนั้นเดินตะวาฟคู่กันไปอ่ะท่านอาลีบินฮุเซนก็ไม่ได้พูดอะไรเฉยท่านก็ถามอยู่หลายครั้งหลายครั้งหลายครั้งจนกระทั่งเฉย ไม่ได้มีการโต้ทั้งก็รู้สึกละอาย บอกไม่ไม่ไม่ถามแล้ว
อืม
เดินตะวาฟไปกันจนกระทั่งเสร็จสรรพเรียบร้อยฮัจญุลวิดาอะไรเรียบร้อยแล้วก็ตะวาฟวิดาเสร็จแล้วก็กลับไปมะดีนะห์ปรากฏว่าท่านอาลีบินฮุเซนไปก่อนไปถึงท่านอุรวะเนี่ยตามไปที่หลังก็ไปเจอกันที่มัสยิด
อื
เจอกันมัสยิดท่านก็รู้สึกละอายไม่ถามแล้วเรื่องนั้นแสดงว่าคงจะไม่พอใจแน่เลยจะไปถามถึงลูกสาวจะไปขอจะไปอะไรต่ออะไรประมาณนี้
ม
ละหมาดเสร็จแล้วนั่งคุย อุรวะวันนั้นท่านถามท่านถามท่านถามฉันที่ตะวาฟฉันก็ไม่ต้องการตอบท่านหรอกเพราะระหว่างที่ฉันตะวาฟเนี่ยมาเปรียบเสมือนว่าฉันกำลังอยู่กับอัลลอฮ์
อืม
ฉันจึงไม่พูดคุยไม่โต้ตอบอะไรกับท่านแต่ในใจของฉันจะรู้ว่าท่านสิ่งที่ท่านพูดฉันพอใจนะแต่ไม่พูดฉันเมื่อมีความปรารถนาต้องการจะแต่งกับลูกสาวของฉันใช่ไหม
อืม
ท่านบอกใช่อยากจะแต่งเอาวันนี้แต่งเลยท่านก็ไปเรียกท่านอะไรล่ะเรียกซาลิมกับอับดุลลอฮ์ซึ่งเป็นลูกชายมาให้มาเป็นพยานแล้วก็แต่งงานกับชื่อซาดาซึ่งเป็นลูกของท่านอาลีบินฮุเซนเนี่ยแล้วก็แต่งงานท่านั้นนี่เรื่องของการตอวาฟเนี่ยเดี๋ยวนี้แหมมันมีเทคโนโลยีเยอะนะอาจารย์แวะนิดนึงเซลฟี่เซลฟี่
อืม อ๋อ
มีถ่ายรูปถ่าย
เดี๋ยวอย่าว่าจะเซลฟี่เลยอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวนี้วิดีโอคอล
อืม
ฉันเจอมาแล้ว
ใช่ไหม อัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์นะ
เอ่อตะวาฟไปด้วย
ครับ
วิดีโอคอลคุยกับน่าจะภรรยาเขานั่นแหละ
อืม
แล้วภรรยาเนี่ยอยู่ที่ไหนรู้ไหม
ครับ
อยู่ในห้องนอน
อัลลอฮ์
คุมหัวไหม จะไปคุมอะไรล่ะ
ไม่ได้คุมไม่สิ
เออเขาก็แต่งชุดนอนด้วยอ่ะ
ครับผม
ไอเราไม่ใช่เราเราไม่ได้ไปมองหรอกแต่เขายกกล้องอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม ครับครับ
ให้เห็นบรรยากาศ
อืมก็มันก็ต้องไปตอวาฟเดินอยู่ด้วยกันใช่ไหมเดินวนอยู่ด้วยกันเนี่ย
มันก็เดินเขายกกล้องอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่คนไทยเรานะ
ครับผม
คนต่างชาติ
คนคนอ่า
อ่าเขาก็ยกกล้องแบบนี้ให้ให้ภรรยาเขาที่อยู่ที่บ้านเมืองเขาเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
เห็นว่าเขาเนี่ยตะวาฟอยู่แต่ตัวของภรรยาเนี่ยเขาก็เปิดกล้องด้วย
อืม ครับ ครับผม
แล้วเขาก็ไม่ได้คุมคุมหัวคุมอะไรเป็นผู้หญิงอะนะ
ครับ ครับผม
อ่าแล้วเขาก็ทักทายกัน
อืม
say hi hello กันนะ
อ๋อเหรออืมเป็นยังไงบ้างเธออะไรเงี้ย
ก็คุยกันเป็นภาษาต่างชาตินะเราก็ไม่รู้ภาษาอะไร
อืม
สักพักหนึ่งเช็ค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 มีมีมีเช็คอยู่แล้ว
<chuckles> ครับผม ครับผม
อ่าที่เขาเนี่ยเขาเอาเอาสะกิดสะกิดแล้วก็ผ้าสารบัด
สะกิดใช่ไหม อัลลอฮ์ ตีเลย
ตีเบาไปตีเบาๆนะไม่ได้ตีอะไรแรงๆนะ
โอ้โห
ให้เอาลง
ขณะตอวาฟเนี่ยเปรียบเสมือนกับการละหมาดถ้าลองคิดดูว่าเพียงแต่ว่าอนุญาตให้พูดได้เท่านั้นแต่ขณะที่ตอวาฟด้วยกับเทคโนโลยีบางทีมันเข้ามาจนกระทั่งทำให้
อืม อืม
เนื้อเนื้อแท้ของฮัจญ์เนี่ยมัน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 ค่อนข้างนั่นไปเลยนะ
อ่า คือในในหะดีษเนี่ยพูดอย่างนี้ว่า
ครับผม
เอ่อ
ครับ
ตะวาฟกับละหมาดเนี่ย
ครับ ครับผม
มีข้อห้ามข้อใช้เนี่ย
ครับ
อ่าข้อห้ามต่างๆกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยเหมือนละหมาด
ครับ อืม ฮะ
เหมือนกับละหมาดเลย
ครับผม
แต่สิ่งที่ต่างกันก็คืออนุญาตให้พูดได้แต่นบีปิดท้ายว่าแต่พูดเฉพาะเรื่องที่จำเป็น
อืม อ่าเรื่องที่สำคัญ
เรื่องจำเป็น
ใครเจ็บใครป่วยไม่สบายอะไรประมาณนั้นอาจจะเป็นประมาณหลังหาไม่เจอ
อ่าหลงหากันไม่เจอถามว่ากี่รอบแล้ว
ครับแต่ไม่ใช่เดินคุยไป
ถามได้ ไม่ใช่เดินโจ้กันเลย
เออเดี๋ยวเสร็จตอวาฟจะไปร้านบินดาวุฒกันนะเราอาจจะเลือกโต๊ะ <chuckles> อืม
เออ แล้วเอาตังค์มาหรือเปล่าล่ะ อ่ะเดี๋ยวยืมตังค์หน่อย
อายืมก่อนนะตังค์ฉันหายอัลลอฮ์
เออคุยกันปรากฏ <laughs> แต่ว่าไป
ตอวาฟไปมาลืม
ลืม
อันนี้ก็ต้องระวัง
อืม
ระวังมากๆเพราะตอวาฟมันเป็นความสำคัญเป็น
อืม
เป็นหัวใจของการฮัจญ์เลยนะอันเนี้ย
อืม ใช่คือคืออย่างนี้และต่อมาเนี่ยตะวาฟเนี่ยที่นบีบอกแบบเนี้ยมันมันเข้ามันคุมกฎเกณฑ์ทำไงคือเราต้องไปดูก่อนว่าละหมาดเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
ครับผม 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 อาใช่ไหม
ก่อนจะละหมาดมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
ครับผม
หนึ่งในนั้นคือมีเอาเราะห์
อืม
ใช่ไหมฮะละหมาดเนี่ยต้องปกปิดเอาเราะห์นะ
ใช่ครับ
คือต่อให้ละหมาดในห้องนอนเนี่ยก็ต้องปิดเอาเราะห์นะ
ไม่ใช่ยืน
คือเอาเราะห์แยกกันนะพี่น้องคือเอาเราะห์เดียวกันแต่ถ้าเอาเราะห์ออกนอกบ้านอันนั้นคือต่อหน้าคนที่ไม่ใช่มะฮรอมต้องปิด
ครับผม ครับผมครับ
อยู่ในบ้านไม่คลุมหัวได้
อืม
อยู่ในบ้านใส่เสื้อนะ
อืม
อ่าอะไรเขาเรียกอะไรอ่าเปิดแขนได้
เสื้อเสื้อแขนกุดแล้วก็ว่าไป
อ่าเปิดแขนได้
เฉพาะคนในครอบครัวนะ
เฉพาะคนในครอบครัวแต่ถ้าอยู่กับสามีภรรยาอันนี้โอเพน
ครับผม อืมจะจะยังไงก็ว่าจะนอนคุยจะนั่งคุยกระซิบที่หูเบาๆอะไรก็ว่ากันไป
โอ้ อันนี้อันนี้ไม่มีเอาเราะห์แล้วคุยกันไป
แต่ถามว่ามีแขกเข้ามาบ้านแต่แขกก็ต้องรู้มารยาทด้วยนะ
อ่า
ไม่ใช่เดินพรวดพราดเข้ามาถึงครัวเลย
ต้องต้องต้องให้สัญญาณก่อน
ต้องให้สลามก่อนนู่นนี่นั่นครับผม
ให้สลามก่อนแล้วเขาก็จะได้เอาผ้าคลุมมาใส่
อืมจะไปยืนตรงประตูหน้าต่างเขาอะไรประมาณ
ใช่ คราวนี้ถ้าถ้าจะละหมาดในบ้านของเราเนี่ย
ครับผม
ก็ต้องปกปิดเอาเราะห์ก็ต้องเอาตะละกงมาใส่พูดง่ายๆ
ใช่
จะบอกโอ้ฉันละหมาดไม่มีคนนอกเลยฉันละหมาดในบ้าน
อ๋อไม่มีใครเห็นเลย
ไม่ได้
แต่ต้องต้องมีส่วนปกปิดขณะที่ละหมาดนะครับตามหลักการ
เออ ขณะปกปิดถ้าละหมาดเสร็จแล้วก็ถอดตะละกง
อาจจะว่าไปจะไปทำกับข้าวเช็ดเตียงอะไรก็ว่ากันไปเถอะนะครับไม่เป็นไร
อ่า อ่านี่อยู่ในบ้าน คราวนี้ละหมาดเนี่ย มีกฎเกณฑ์ก็คือหนึ่งต้องปกปิดเอาเราะห์
ครับผม
อันที่สองก็คือต้องมีน้ำละหมาด
ครับ
ใช่ไหม
อืม
อันเดียวกันพี่น้องถ้าไปตะวาฟแล้วไม่ปกปิดเอาเราะห์
ครับ ครับผม
ถ้าไปตะวาฟแล้วไม่มีน้ำละหมาดตะวาฟนั้นถือว่าไม่ซ้อใช้ไม่ได้
ครับ ก็ถือว่าอยู่ในการละหมาดเหมือนกันใช่ไหมเหมือนการละหมาด
เหมือนละหมาดไง เออ
แต่ว่าอิริยาบถเปลี่ยนไป
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไป
จะแตกต่างเท่านั้น อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
นะคราวนี้ตะวาฟเนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ยพี่น้องนะ
ครับ
กี่ประเภทล่ะ
ครับ
มีตะวาฟกุดูม
อืม
คนที่เข้าไปในมักกะฮ์
ครับ
จะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะมีซุนนะให้ตะวาฟ
ตะวัฟก่อน
ก่อนเลยเขาเรียกตะวาฟกุดูม
อัลฮัมดุลิลละห์ ตะวัฟเริ่มแรก
อ่ากูดูมก็คือเหมือนกับละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดอ่ะ
อ่ามาเยี่ยมมาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยม
มาเยี่ยมมาเยี่ยมอ่ะเวลาเข้าสู่เราเนี่ยไม่รู้แหละคุณจะไป
อ่า เอออาจารย์เปรียบเทียบสวยเห็นภาพเลยนะเห็นภาพเลย
ใช่เวลาคุณจะไปคุณเข้าสู่เราเนี่ยคุณจะมาด้วยส่วนใหญ่ก็มาทำความดีนั่นแหละ
ใช่ครับผม
<laughs> คงคงไม่ได้มางัดตู้สู่เรานะ
ครับ <chuckles> เดี๋ยวนี้มีกล้องวงจรปิด
เออ
ครับผม
คุณอาจจะมีธุระมีอะไรเนี่ยเข้าไปที่สุเหร่าเนี่ย
ครับ
ก่อนที่คุณจะนั่งลง
ครับผม
นะมีซุนนะให้ละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิด
ครับ ครับอืม
ให้เกียรติกับบ้านของอัลลอฮ์
ใช่ครับ
เหมือนกันว่าเมื่อคุณเข้ามามักกะเนี่ย ก็มีซุนนะให้เข้าไปตะวาฟกุดูม
อืม อืมอัลลอฮฺครับ
ดังนั้นจึงจึงไม่แปลกว่าไทยที่ทำฮัจญ์อิฟรอดกับฮัจญ์กีรอนเนี่ย
ครับผม
เวลาเข้ามักกะปุ๊บไปตะวาฟกุดูม
อืมต้องทำก่อนเลยใช่ไหม
ทำก่อนเลยส่วนคนที่ทำอุมเราะห์
มีความสำคัญ ครับ
เข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าฮัจญ์แบบตะมัตตัว
ครับ อืม
อ่าฮัจญ์แบบตะมัตตัวเนี่ยก็คือพอเข้าไปปั๊บ ไม่ต้องตะวัฟกูดูมเลย ไปตะวัฟอะไรไปตะวัฟไปตะวัฟอุมเราะห์เลย
ครับผม อืมครับผม
เพราะตะวัฟอุมเราะห์เนี่ยมันก็ทดแทนกูดูมไปแล้ว
ครับผม ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างรายละเอียดนะ
ครับครับผม
อ่าก็
อัลฮัมดุลิลละห์
ไม่มีปัญหาหรอกพี่น้องผมไม่ได้ไปฮัจญ์หรอกนะปีนี้
คือคือตรงเนี้ยมันมีเรื่องของท่านอาลีอีกนิดหนึ่งก็คือเรื่องอาลีบินฮุเซน
อ่าได้เชิญ
ตอนท่านเป็นอุลามะท่านหนึ่งนะถือว่าเป็นอุลามะแต่ท่านกล่าวกับตัลบิยะห์ไม่ได้นะก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับอ่ะ
เนาะ
ตัลบิยะห์กลับไปก็รอคนละไปแล้วดูอ่านอ่านไม่ได้อ่านแล้วสลบอ่านแล้วคือน้ำตาคลอแล้วก็เสียงไม่ออกเพราะว่าเสียใจ ขึ้นพานะท่านก็ร้องไห้แล้วก็สลบ
อาลีบินฮุเซนป่ะ
ท่านอาลีบินฮุเซนนี่แหละท่านเดียวกันเลย
อ่า
มีคนถามท่านว่าทำไมอ่ะท่านเป็นคนนักเป็นผู้รู้ทำไมอ่านตัลบิยะห์ไม่ได้ บอกที่ฉันอ่านไม่ได้เพราะฉันรู้สึกว่าฉันเกรงกลัวอัลลอฮ์เพราะฉันไม่ทราบว่าขณะที่ฉันตอวาฟหรือกระบวนการฮัจญ์ทั้งหมดฉันเกรงว่าอัลลอฮ์จะไม่รับฮัจญ์ของฉัน
โอ้ โอ้
ร้องไห้
อืม
เสียใจในขนาดหลานเลยนะพี่
คือคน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 เนี้ยตอนที่ตอนที่คุณพ่อถูกสังหารน่ะ
<laughs> ยังเกรงกลัวขนาดนั้น ใช่ใช่
ท่านยังเป็นเป็นเด็กเลยอ่าท่านท่านรอดเพราะว่าท่านเป็นเด็กนี่แหละ
จะเป็นเด็กจะเป็นเด็กอยู่นะครับเป็นเด็ก ใช่เป็นเด็กอ่า
ถ้าถ้าโตกว่านี้ก็
มันก็อาจจะต้องโดนด้วยนะแล้วก็กำหนดตรงนั้น
ก็โดนสังหารหมดนะนะอันนี้รอดมาจากกั้นบาลาเนี่ยคนเนี้ย
ครับครับเนี่ยทีนี้ครับผมใช่
แล้วก็ ยาซีตอนนั้นก็ส่ง ส่งไปอยู่ที่มักกะฮ์เลย
ต่างคนก็ต่างไม่รู้นะในช่วงของประวัติศาสตร์
อ่าก็ก็ยังเป็นจะเป็นประวัติศาสตร์ไปนิดนึงว่า
ครับผม
อ่า มีความตั้งใจไหมที่จะสังหารหรือว่าไอ้คนที่รับคำสั่งไปเนี่ยไปทำเกินกว่าเหตุ
อ่า ใช่
แต่ว่าเป็นไปประวัติท่านอาลีเนี่ยคนนี้แหละ
อืม
ไม่รอดจากการ
อาลีบินฮุเซน
อ่าใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปอยู่ที่มะดีนะห์ใช่ไหม
ท่านท่านนี่ ใช่ใช่ฮะอยู่มาที่ไหนอันนี้ทำไปแล้ว
อ่าย้ายไปอยู่มะดีนะห์แล้วก็มีเรื่องราวเยอะนะคนคนเนี้ย
เยอะสนุกนะเรื่องนี้เรื่องฮาร์ดก็เราก็แวะมานิดนึง
ซุยูดอยู่ซุยูดอยู่ไฟไหม้อ่ะอาจารย์
อืม
ไม่ลุกไม่เงย
บอกว่า
จนกระทั่งไฟมันดับ มันดับถามว่าทำไมช่วงที่ไฟไหม้น่ะ ไม่ไม่เงยขึ้นไม่หนีบอกอ๋อฉันนึกฉันนึกตอนซุยูดฉันนึกกลัวไฟนรกมากกว่า
อัลลอฮ์ที่คำพูดโอ้โหวลีวลีของซอฮาบะห์ของมันมันเป็นวลีที่ที่สวยงามอ่ะได้ข้อคิดมากๆเสียดายเวลาแล้วกันอาจารย์
แต่ละอย่าง เออ เออ อาลีบินฮุเซนนะอืม
อ่าผมอ่าแจ้งข่าวนิดนะครับมาฟังแล้วครับบ้านโต๊ะฟ้าแดงชิดบ้านทายะไม่ได้
ได้ได้ครับ วันศุกร์นี้สิ
วันศุกร์นะครับท่านผู้ชมครับวันศุกร์เรียนเชิญทุกท่านนะครับบ้านทายะอามีนะแดงชิดหรือบ้านโต๊ะฟ้าแดงชิดเชิญจ้านะครับวันศุกร์นี้นะครับเริ่มสองปีแล้วไม่ได้จัดนะครับอาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมานนะครับอาจารย์ยูซุฟพงกวีและก็ผมอุบักชิมวิเศษนะครับพบกันตั้งแต่หลังละหมาดมักริบนะครับจนกระทั่งนะครับนั่นเลยยาวเลยนะครับแล้วก็มีอาหารนะครับมีอาหารอร่อยและพี่น้องที่ต้องการจะได้อยากจะซื้อทองนะครับมีทองม้วนไปแล้วก็มียาหม่องมีปัญญาหม่องธัญพัฒน์ไปจำหน่ายด้วยนะครับอันนี้ก็
อืม หลังมักริบ ครับ <laughs> เออ เออ
ก็เรียนไปนะครับขอบคุณท่านพี่น้องทุกท่านครับติดตามรับชมจะได้นะครับเรามีโอกาสได้คุยกับอาจารย์
ครับอ่า ครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์อับดุลลตีฟได้สองวันอังคารกับอังคารกับพุธตอนนั้นหนึ่งเอาก็ก็น่าคุยกันใหม่นะครับวันนี้จากลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะ
ดุลตีฟตำราเรียนครับ เออ ได้ครับได้ครับ ครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อิลาฮะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.